กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสปอยเรื่องจิตวิญญาณระดับเทพเจ้า ตอนที่ 91 นะครับ หลังจากที่มันก็ได้มีลูกไฟลูกหนึ่งพุ่งลงมาที่สนามประลองแห่งนี้ และมันเนี่ยนะครับก็ทำให้เราผู้คนทั้งสนามนั้นก็ถึงกับต้องอึ้งกันเลยทีเดียว เป็นเพราะว่าคนที่โผล่มานั้นก็จะเป็นสาวงามอย่างเช่นศิษย์พี่เสี่ยวฉีเจียของพระเอกนั่นเองนะครับ และพระเอกของเรานั้นก็กำลังยืนอึ้งเหมือนกับคนอื่นเช่นเดียวกัน เป็นเพราะว่าทั้งสองคนนั้นก็ต่างแยกย้ายกันไปฝึกฝนเคล็ดวิชา และก็ไม่ได้เจอหน้ากันมาเป็นเวลานานสักพักหนึ่ง แต่ทว่าทันใดนั้นเองในขณะที่พระเอกนั้นก็กำลังยืนอึ้งแต่ทว่าเจ้าหญิงโสมวิเศษ นางก็โผล่มานะครับ แล้วก็ทำการลากตัวพระเอกไป อย่างว่องไวเอามากๆ และทำให้ศิษย์พี่เสี่ยวฉีเจียเองนั้นก็ได้แต่ยืนงง ไปอยู่ตรงนั้นและนางก็ได้พูดอะไรบางอย่าง ก่อนที่พระเอกจะจากมาอีกด้วยเช่นกัน ซึ่งพระเอกนะครับก็พยักหน้าตอบรับ ว่าเขานั้นก็เข้าใจสิ่งที่นางกำลังจะบอกเป็นอย่างดี จากนั้นพระเอกก็เลยถูกพาตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับองค์หญิง แต่ว่ามันก็มีศิษย์น้องซูเอ๋อที่นางก็รีบเร่งตามพระเอกไปด้วย เป็นเพราะว่านางเนี่ยนะครับก็ยังมีเรื่อง อยากจะกล่าวขอบคุณพระเอกที่พระเอกมาช่วยเหลือนางกำจัดศิษย์พี่ นิสัยเลวและปกป้องนางเอาไว้ได้เมื่อตะกี้นี้ด้วยการประลองศึกปรุงยานั่นเอง ซึ่งปรมาจารย์ผู้นี้เนี่ยนะครับเขาก็ต้องการอยากจะชวนพระเอกให้มาเข้าร่วมกับสำนัก แต่ทว่าเขาก็พลาดโอกาสในครั้งนี้ไป ซึ่งศิษย์พี่เสี่ยวฉีเจียนะครับก็มาแจ้งข่าวดี และบอกกับอาจารย์ไปว่าท่านเองนะก็ไม่ต้อง ไล่ตามพวกเขาไปแต่อย่างใดหรอก เป็นเพราะว่าที่ข้ามาในวันนี้ ก็เพื่อที่จะมาประกาศใช้กฎใหม่ยังไงกันล่ะ ซึ่งมันเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นกฎใหม่ที่ทำให้ทุกคนในสำนักปรุงยาแห่งนี้นั้นก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มันส่งผลทำให้ศิษย์ทุกๆคน นั้นก็ต่างพากันดีใจไปตามๆกัน และจากนั้นนะครับฉากก็จะตัดมา เจ้าหญิงบอกกับพระเอกว่านางก็ได้กลิ่นยาวิเศษที่พระเอกนั้นปรุงขึ้นมาได้ เป็นเพราะว่ากลิ่นของมันก็หอมหวานและลอยฟุ้งตลบอบอวนไปทั่วทุกบริเวณยอดภูเขาแห่งนี้ และนางก็จะขอยึดและเอามันไปด้วยเป็นเพราะว่าพระเอกนั้นก็ติดหนี้บุญคุณของนางอยู่ เป็นยาวิเศษจำนวนมากนั่นเองนะครับ ซึ่งพระเอกเขาก็ยังไม่สามารถที่จะหามันมาจ่ายให้กับนางไปได้ไหว เพราะมันก็มีจำนวนที่เยอะมาก ซึ่งพระเอกของเรานะครับก็ยิ้มและตอบกลับนางไป โดยความที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากว่าตัวเขานั้นก็ยกยาวิเศษไปให้กับศิษย์พี่เฉินหญิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาก็ยังเหลืออยู่แค่บางส่วนและก็จะยอมยกมันให้กับนางไปก็ได้ซึ่งมันก็มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันเป็นเพราะว่ายาอันนี้นั้นมันก็มีค่ามากกว่ายาวิเศษที่พวกเราได้ตกลงกันเอาไว้ยังไงล่ะและพระเอกเนี่ยนะครับก็เลยกะว่าจะมาเพิ่มเงื่อนไข เข้าไปเพิ่มและพระเอกบอกไปว่าเงื่อนไขนั้นมันก็ง่ายมากๆเลยและขอให้เจ้าหญิงนั้นก็ทำการผลิตน้ำยาวิญญาณเพิ่มให้กับพระเอกเป็นจำนวนทั้งหมด5หยดด้วยกันและพระเอกก็จะยอมยกยาที่ใช้ทักษะใหม่ปรุงมาให้เจ้าหญิงจึงบอกไปว่าชิ้นนั้นเจ้าน่ะก็เป็นคนที่เจ้าเล่ห์เสียจริงๆได้คืบก็จะเอาศอกเช่นนั้นนะหรือและข้าก็คอยช่วยเหลือเจ้าให้รอดพ้นจากความเป็นความตายมาตั้งกี่ครั้งแล้วกันล่ะพระเอกนะครับจึงยิ้มและคิดในใจว่า5หยดอย่างนั้นน่ะหรอและเพียงแค่หยดเดียวในความเป็นจริงมันก็มีค่ามากพอแล้วสำหรับข้าพระเอกนั้นตอบกลับไปว่าข้านั้นก็ไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์แต่เป็นเจ้าต่างหากล่ะที่แอบตามข้ามาที่นี่ด้วยถ้าหากว่าเจ้าไม่ตามมาและเจ้านั้นก็คงที่จะไม่รู้เรื่องที่ข้านั้นสามารถปรุงยาอันนี้ขึ้นมาได้ใช่หรือไม่กันล่ะและจากนั้นนะครับเจ้าหญิงก็ทำหน้าตาน่าสงสารและขอร้องอ้อนวอนว่านี่เจ้าก็จะไม่ยอมมอบยาวิเศษอันนั้นให้กับข้าจริงๆเช่นนั้นนะหรอชิ้นนั้นซึ่งพระเอกนะครับก็ทำเป็นงอนเมื่อนางไม่ยอมตอบรับข้อเสนออันนี้และพระเอกก็กำลังจะเดินออกมาแต่ว่าเจ้าหญิงก็ทำการกอดขาและอ้อนวอนพระเอกเอาไว้และต่อรองให้เหลือน้ำยาวิญญาณเพียงแค่3หยดเท่านั้นซึ่งพระเอกก็ยิ้มอยู่ในใจจนเก็บอาการยิ้มไม่อยู่เลยทีเดียวและเขาเนี่ยนะครับก็ตอบนางไปว่าก็ได้ก็ได้แค่3หยดก็พอและข้าขอตอบตกลงเจ้าจงนำมือของเจ้าออกมาได้เลยจากนั้นพระเอกก็ทำการมอบยาวิเศษไปให้กับนางซึ่งมันก็เป็นยาปีศาจที่ถูกปรุงขึ้นมาด้วยวิธีโบราณและมันก็ทำให้เจ้าหญิงนั้นตกใจมากที่พระเอกนะครับสามารถปรุงยาที่มีคุณภาพสูงแบบนี้ออกมาได้ด้วยซึ่งนางตอบกลับไปว่าชินนั้นเจ้านะก็เป็นคนที่สุดยอดมากเลยจริงๆเจ้าสามารถช่วยข้าเอาไว้ได้เยอะมากและตอนนี้ข้าก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยรู้สึกมีพลังขึ้นมามากตอนนี้ข้าก็มีกำลังใจจะฝึกวิชาต่อแล้วล่ะและหากว่าเจ้านั้นก็ไม่มีธุระอะไรแล้วและข้าก็จะขอตัวไปก่อนล่ะข้าก็จะต้องไปซื้อสมุนไพรมาเพื่อฝึกวิชาการปรุงยาแบบเจ้าบ้างแล้วยังไงล่ะจากนั้นเจ้าหญิงนะครับก็ขอตัวลาจากที่นี่และนางก็บินหนีหายไป และศิษย์น้องซูเอ๋อก็โผล่มาที่นี่พอดี และนางบอกพระเอกไปว่าศิษย์พี่ได้โปรดรอข้าด้วยและข้านั้นก็ยังไม่ได้กล่าวขอบคุณต่อท่านเลยที่ท่านนั้นได้เข้ามาช่วยเหลือข้าผู้นี้ไว้อีกแล้วที่ข้าก็กำลังถูกรังแกอยู่แถมท่านก็ยังไปมีเรื่องกับผู้คนที่มีอำนาจในสำนักนี้อีกต่างหากและท่านต้องขอขอบคุณท่านมากที่ได้คอยมาช่วยเหลือชีวิตของข้าเอาไว้ถึงหลายครั้งหลายคราด้วยกันพระเอกบอกต่อไปว่าเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้หรอกเป็นเพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้วยังไงล่ะที่ข้าจะต้องทำมันเป็นเพราะข้านั้นก็มิอาจมองเห็นคนที่อ่อนแอถูกรังแกได้โดยที่ข้าอยู่เฉยอยู่แล้วและข้าก็ได้ข่าวมาด้วยนะว่าเจ้าเองนั่นก็กำลังที่จะได้กลายเป็นนักปรุงยาระดับสูงแล้วอีกด้วยขอแค่เพียงให้เจ้าได้ผ่านการทดสอบและเจ้าก็จะได้เป็นมันสมดังใจหวังและพอดีว่าตัวข้านั้นก็เพิ่งจะบังเอิญเรียนรู้เทคนิคเคล็ดลับการปรุงยาที่เป็นวิชาลับโบราณมาได้สำเร็จแล้วอีกด้วยและข้าก็กะเลยนะว่าจะยอมสอนมันให้เจ้าและเมื่อยามใดก็ตามที่เจ้านั้นเติบใหญ่เป็นคนที่แข็งแกร่งมากในสำนักปรุงยาได้และมันก็จะไม่มีใครกล้ามารังแก ตัวเจ้าอีกได้แบบนั้นใช่หรือไม่ซึ่งซูเอ๋อเนี่ยนะครับนางก็ถึงกับตกใจเอามากๆเป็นเพราะว่านางก็ไม่คิดมาก่อนว่าพระเอกนั้นก็จะยอมสอนนางจริงๆมันก็เป็นวิชาที่หายากแบบสุดๆนางจึงตอบกลับมาเลยว่าไม่ได้และข้ามาที่นี่เพื่อกล่าวขอบคุณกับท่านเพียงเท่านั้นข้านะก็ไม่ได้ต้องการสิ่งที่ล้ำค่าจากท่านไปมากกว่านี้แล้วล่ะและอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ที่ท่านได้เข้ามาช่วยเหลือชีวิตข้าเอาไว้ที่ทำสมุนไพรและข้าก็คิดมาโดยตลอดว่าตัวข้านั้นก็จะต้องแข็งแกร่งให้มากยิ่งขึ้นด้วยความสามารถของตัวเองเพียงแค่เท่านั้นซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับก็ตกใจ แบบไม่น้อยที่ได้ฟังคำตอบและคำปฏิเสธและตัวเขานั้นก็จึงได้กล่าวกับนางไปแบบสั้นๆว่าเจ้านั้นก็ช่างมีความแน่วแน่ที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากซะเหลือเกินซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับก็กะว่าจะยอมให้นางฝึกฝนวิชาด้วยตัวเองโดยที่เขานั้นก็จะไม่หยิบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแต่อย่างใดแต่ถ้าหากว่านางมีเรื่องอย่างอื่นให้ช่วยพระเอกนะครับก็พร้อมที่จะเป็นที่พักพิงและคอยช่วยเหลืออยู่เสมอและก็จะจบกันไปก่อนนะครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านสำหรับการสปอยในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมและคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ